ครับสวัสดีครับผมสวัสดีน้าๆและท่านผู้ชมนะครับมิตรรักนักตกปลาทุกท่านนะครับผมวันนี้ก็ อีกเช่นเคยครับมาตกปลาสลิดนะครับซ้ำหมายเดิมจากคลิปที่แล้วนะครับที่ผมได้ไปหาหมายนะครับเนาะ ผมมาซ้ำหมายเดิมครับปองเริ่มใหญ่แล้วครับผมก็มีน้าๆท่านอื่นมาตกนะครับ ก็ ผมเอาไว้ประมาณ สองสาม จุดนะครับถ้าจุดนี้มันบ่ค่อยกินนะครับผมก็จะย้ายไปนะครับเวลานี้ก็เป็นช่วงเจ้าๆเลยครับวันนี้บ่เจ้าแต่ครับเกือบแปดโมงแล้วครับตื่นขวายครับผม นาฬิกาปลุกสองเตี่ยมาตื่นนะ <laughs> รับเพลินขนาดครับผมโอเคครับเดี๋ยวผมจะมาตกนะแก้ไอ ในช่วงเจ้านะครับเนาะมาได้แก้มือนะครับก็วันนั้นก็ได้อยู่นะฮะ ช่วงเจ้านี่มันจะกินดีกว่านะครับปกติที่ผมเคยตกมานะครับเนาะก็จะมาลองพอครับผมก็มีไอเสียงป้าเบิ้ลนะครับ ในสวนเบิ้ลนะครับเนาะนะฮะ ก็ลองตกดูครับผมช่วงเจ้ามันจะเป็นจะได้ครับจะหมายแบบนี้นะฮะ ครับผมก่อนที่จะไปตกนะครับก็ขอบพระคุณนะครับน้าๆทุกท่านนะครับผมท่านผู้ชมทุกท่านนะครับพี่ๆน้องๆทุกท่านนะครับที่คอยสนับสนุนนะครับกดไลค์กดติดตามนะครับคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยดีด้วยดีตลอดมานะครับผมก็ขอบพระคุณสำหรับครับผมโอเคครับไปตกกันเลยครับผม นี่ครับผมเหยื่อก็เป็นเหยื่อเดิมนะครับมันมัก มันหมักเปรี้ยวนะครับผมน้าๆท่านใด ที่ยังหูก็เข้าไปดูในคลิปผมนะครับทำบอกไว้ก่อนแล้วครับ อืม มาแล้วครับผมเต็มเลย มาละมาเร็วมาเร็ว นะครับใส่กับลังงามครับผม ใบใหญ่ครับ แต่พอใช้ได้ครับผม มัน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  ตัวเล็ก ตัวเล็กๆยังใครนะครับ ไปต่อไปต่อ ครับผมโอ้โห ตัวใหญ่ครับผมรุดครับ เสียดายเสียดาย เอาไหมเอาไหมครับ <laughs> รุดจนได้ นี่ไง เอาละครับแต้มที่สอง นะฮะ ตัวกำลังงามครับผมไม่ใหญ่ครับ ตะกี้ตัวใหญ่รุดไปไง อืม ไอ้ยะปลาหมอ ปลาหมอ ปลาหมอครับผม <laughs> เก็บไปก่อนครับผมเดี๋ยวถ้ามันได้นักถ้าได้มานักผมก็ปล่อยครับปลาหมอนะแต่ถ้ามันได้หลายตัวก็พอกินอยู่ครับ อืม อืม อืมนี่ครับมาตัวแล้วครับผม เป็นที่เผลอครับผม ใส่อุ้มๆเลย นี่ครับผม ใส่งามๆใส่งามๆนี่ครับไข่เต็มต้องเลย นะฮะ นี่ไง นี่ไง จัดฝากไปสองรอบนะครับผม โดนจนได้ครับ แหม งามๆอยู่ ได้อยู่ครับ สวยสวยสวย นี่ฮะ ใช่มาง่ายนะครับแต่ว่าใครครับเต็มต้อง <laughs> ไป ดีต่อ ผมนานาครับตะกี้ผมตกอยู่ตรงปุ่นเนาะ ฮะตั้งหลายตรงปุ่นนะครับ ไปย้ายปองไม้ตรงนี้ครับปองไม้ครับ ลองอ่อยไปก็มีตัวใหญ่ขึ้นอยู่ครับเดี๋ยวลองดูครับผม กินละแวงครับผม นี่ฮะ มาแล้วครับผม ตัวบ่ค่อยใหญ่นะฮะ เอ้ยเอ้ย อืม นะฮะ สลิด ใส่บ่ค่อยใหญ่ครับตัวนี้ฮะ เก็บก่อนครับผม อันนี้ขอเก็บก่อนนะครับ แต่ถ้าเล็กเกินผมก็บ่เอา โอ้โหโอ้โห โอ้โห โบครับผม โบครับ โบมาแล้วครับผม อือหือนี่ฮะ ใช่ดีอยากโดน อือหือดูครับผม อืมนี่ฮะ ใส่งามขนาดตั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 ดเออคือครับผมตัวนี้ไง นะฮะดูไข่ครับ เต็มเต็มต้องเลยครับ ยอด มันหมานครับผมมันตัวใหญ่ละนะฮะขอจะอีสักห้าตัวนี่ผมพอใจแล้วครับ <laughs> อืมเก็บ เก็บ นี่ อมอมตัวนี้มีอมครับผม เอ่อต้องระวังข้างบนแล้วครับข้างบนเป็นกิ่งไม้ครับผม นี่ครับผมใส่งามๆอยู่ครับ นี่ฮะ มาเลยครับผม จะใส่บอกไฟใหญ่นะครับผมต้อง เออเอาละเอาละ นะฮะ ใส่บอกไฟใหญ่ครับแต่ก็โอเคครับผม ถือว่ากินดีอยู่ครับ ตัวใหญ่ๆนี่นานๆจะเข้ามาทีนะ นี่ ตัวนี้ขึ้นมาดื้อๆเลยครับ นี่ฮะ งามๆอยู่ครับผม สวยๆอยู่ถือว่าบาเล็กเกินนะครับ พอดีครับผมแต่มันมีไข่อยู่นะครับไข่เต็มต้อง อืม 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 ดู ดัง ดูดังปั๊บเนี่ยนะฮะ อืม นะฮะใส่งามๆอยู่ครับ สวยๆครับ อืมตัวใหญ่ครับผม ใส่ใหญ่ครับ นิ่งไว้ได้ผลแน่นอนครับผมพี่โบ้ผมตัวแล้วครับเนี่ย ใส่งามๆครับผม เท้านิ่งๆนี่ยอมเอ้มันจะ เขาจะวัดแบบมีสตินะฮะ มันจะจับจังหวะแค่ปึ๊กปึ๊กเลยนะครับผมโอเคครับผมมันมาทำแล้วครับ นี่มาแล้วครับผม นิ่งไว้นิ่งไว้นะฮะ นี่ครับ งามๆอืมเรียบร้อย เชื่อสวยๆครับผม นี่ ไม่มแล้ว ไม่มแล้วนะครับ นี่ ไซส์กำลังมินินะฮะบอกใหญ่แต่ ถือว่าโอเคครับผม อีกเต็มแล้วครับ โอ้เดินเลยครับ อืม อืมอืมก็จมก็จมครับใหญ่แล้วครับผมตัวนี้ ใหญ่แล้วครับ อืม โอ้โหสวยงามครับผม นะ ใช้พี่โบอีกแล้วนะครับผมนี่ ไข่เต็มต้องครับอุ้มๆครับ นะครับผม สวยๆครับ จะอีกา คือขนาด อืม นี่ งามครับ อืมโอ้สลิดกินลึกครับผม มันระแวงครับผมลงไปกินลึกเลยครับ กินเลยครับ นี่ครับผม สามสี่สิบเซนเลยนะฮะ ดูครับ อืม นะฮะต้องทดลองดูครับผม ปรับเปลี่ยนแผน ย่อมได้ตัวเสมอครับ มากล้าทดลองกับบะฮู้นะครับผม นี่ ผมมาแล้วครับ ผมถือว่ามันหายไปไหนนะครับดูครับดูระยะมันกินครับ ลึกขนาดนี้เลยนะฮะ เกินซอกผมอีกนะฮะ เป็นตัวใหญ่ครับผม นี่ครับผมพลิกแพงเอาครับ นี่ฮะ กินลึกตั้งแต่ครับผม อ่าช่วงเจ้านี่ร้อยอยู่นะครับแต่สายๆมา แต่เจ้านี่กินร้อยกินร้อยนะฮะแต่ว่าตอนนี้คือกินลึกมากๆแล้วครับ ระดับประมาณสามสิบ สามสิบห้าเซนได้เลยนะครับ ประมาณนี้ฮะ นะฮะ เราต้องปรับระดับเอาครับผม ไล่ไล่ไล่ตั้งแต่ถ้ามันมากินเอาลงลึกลึกลึกนะฮะผมได้ระดับนี้แล้วนะฮะที่แรกก็จะย่อนปลาหมอนะฮะ ปลาหมอปลาเสด็จ นี่ครับ อืม ถึงว่าทำไมมันบัลลอยเลยนะครับขึ้นมาจิ๊บแล้วก็ลงจิ๊บแล้วก็ลงนะครับ แต่มันกินลึกมากๆเลยครับผมลึกมากๆเลยนะถือว่าลึกนะฮะระดับนี้นะครับสำหรับปลาสลิดนะครับผม เนี่ย ไปลงกับปากกาศมันเว้นแล้วครับผม นายไม่กลัวฉันเหรอ วิ่งปุ๊บแล้วครับ นกกระปูด ไปแล้ว ครับผมท่านผู้ชมครับนั่นหน้าครับผมนี่ก็ ผลงานของเจ้านี่นะครับ ก็ถือว่าโอเคแล้วครับผม เนี่ยฮะช่วงเจ้าจะกินดีมากๆเลยนะครับ ช่วงบ่ายช่วงแรงมันก็ห้อนนะครับเนาะ นะฮะ ถือว่าโอเคครับผมแค่สองชั่วโมงเองนะครับสองชั่วโมงกว่าๆนะฮะเนี่ย น่าจะประมาณยี่สิบกว่าได้นะครับผม โอเคครับผมอันนี้ก็ถือว่า สุดยอดครับได้ไปประมาณยี่สิบกว่าแต้มน่าจะได้นะครับก็มีไส้ทั้งไส้เล็กนะครับเนาะ ก็บ่เล็กมากนะครับไส้กลางๆถึงไส้ใหญ่ไส้โบนะครับก็ได้อยู่ประมาณสัก สามสี่ตัวครับตัวใหญ่ๆนะครับก็ถือว่าโอเคแล้วครับช่วงเจ้านี่แดดบ่ฮ้อนนะครับอากาศฮ้อนช่วงนี้ต้องดูแลสุขภาพตัวเก่าครับออกหมายตอนเจ้าตอนแลงกับปอครับผมอ่า ปลาสลิดอะส่วนมากมันก็จะกินช่วงเจ้านั่นแหละครับช่วงเจ้าหรือว่าช่วงหัวค่ำนะครับค่ำๆเลยนะครับผมช่วงบ่ายๆมาเขากับพักผ่อนนะครับอย่างวันหยุดนี่ผมก็ ได้ออกมาตกนะครับช่วงเจ้านะครับได้กลับไปพักผ่อนนะครับผมช่วงเย็นก็ถ้ามีโอกาสก็จะออกมาแหมนะครับแต่ว่าวันนี้ก็พอแล้วครับแค่นี้ก็พอกินแล้วครับได้หลายมื้อหลายคาบแล้วครับผม ยังจะได้ผมก็ฝากหน้าๆนะครับกดไลค์นะครับกดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังอกกำลังใจให้รุด Channel นะครับช่องเล็กๆบ้านๆช่องนี้ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ผมต้องขอลาหน้าๆท่านผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับผม